สามสี่สวัสดีเข้าสู่บ้าน สักลายมือเศรษฐีอาจารย์โก้นะคะ สวัสดีน้องแอน
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้พาใครมาเอ่ยพาคุณสามีมาสัก
พาสามีมาสักค่ะ
รอบที่แล้วสักอะไรไป
สักเปิดดวง
ชุดเปิดดวงลายมือชุดเปิดดวงสักไปแล้วเป็นไงบ้างอะ
ชุดเปิดดวง ก็ว่าดีขึ้นค่ะรู้สึกว่า
ดีเรื่องอะไรบ้าง
เอ่อ รู้สึกว่าเงินเข้าดี
เงินเข้าดีราบรื่น
ค่ะ ราบรื่นขึ้นกว่า
ขายที่ได้
ที่ติดติดขัดขัดมา
ขายที่ได้ไหม
ก็ขายที่ได้ผืนนึง
ขายที่ได้ผืนนึง
ค่ะ
อุ้ยเกินคาดนะน่ะ ขายได้เยอะไหม
ก็ห้าแสนกว่าบาท
ไม่เยอะไม่น้อยแล้วนะห้าแสนนะ ห้าแสนมันครึ่งล้านแล้วนะเธอเออ
ก็หลังจากที่ประกาศมานานแล้ว
ก็อ๋อก็คือเราประ
ประกาศขายมานานแล้วค่ะ
เราประกาศมานานละแล้วก็คือพอมาเปิดดวงพอมาสักลายมือเปิดดวงปุ๊บ
ค่ะ
ก็เปี้ยงเลย
ค่ะก็
ขายที่ได้เลย
ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้น่าเชื่อน่าเชื่อเชื่อถือเลยแหละน่าศรัทธามาก แล้วก็วันนี้พาแฟนมาสักแล้วรอบหน้าจะมาสักอีกไหม
ก็เดี๋ยวต้องรอรอพรข้อต่อไปค่ะ
เราว่า เราเรามี
<laughs> รอพรข้อต่อไปค่ะถ้าสมหวังก็จะมาอีกค่ะ
เรามีข้อแม้ ขอบคุณมากนะคะที่มาเล่าอาจารย์ฟังเนาะและขอบคุณมากที่อนุญาตให้อาจารย์ถ่ายคลิปอัดคลิปให้นะคะ
ค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีละล้านพันล้านหมื่นล้านด้วยเถิดนะเจ้าค่ะขอบคุณมากจ้า
ค่ะ